พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่หกถึงข้อที่เจ็ดบันทึกว่า ในความรอดนั้น ท่านทั้งหลายชื่นชมยินดี ถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้จำเป็นที่ท่านจะต้องทนทุกข์ทรมานชั่วขณะหนึ่ง ในการถูกทดลองต่างๆ เพื่อการลองดูความเชื่อของท่าน อันประเสริฐยิ่งกว่าทองคำ ซึ่งแม้เสียไปได้ ก็ยังถูกลองด้วยไฟ จะได้เป็นเหตุให้เกิดความสรรเสริญ เกิดศักดิ์ศรีและเกียรติ ในเวลาที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาปรากฏ ข้อคิดจากพระวจนะ ว่าด้วยการทดลอง หนึ่ง การทดลองเป็นการพิสูจน์ความเชื่อของเรา สอง ขณะเผชิญการทดลองย่อมทุกข์ทรมาน แต่หากผ่านมาได้ก็จะมีความชื่นชมยินดี สาม เมื่อผ่านการทดลอง ชีวิตของเราจะเป็นดั่งทองคำ ไฟจะไม่สามารถไหม้เราได้ สี่ เมื่อเราผ่านการทดลอง ชีวิตของเราจะเป็นเหตุให้พระเจ้ารับเกียรติ และตัวเราจะรับศักดิ์ศรีจากพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ